เริ่มจากตัวเศียรนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวลวดค่ะ แล้วก็ ริบบิ้นเบอร์9สีแดงนะคะ ทำในส่วนของปาก แล้วก็จะส่วนยอดแซมนะคะ ปูจะใช้เป็นสีเหลืองเบอร์9แล้วก็มีใบตองค่ะ ที่เตรียมไว้ ในส่วนของตัวยอดนะคะ เราก็จะมาม้วน อันนี้ริบบิ้นขนาดปูยังไม่ได้ตัดนะคะ ใช้ลวดเบอร์เล็กกว่านี้ได้นะคะ พอดีลวดปูหมดนะ ปูก็เลยได้ใช้เส้นใหญ่นะคะ ก็ยึดแบบนี้ไปเลย แล้วก็ค่อยตัดนะคะ ปูจะทำยอดด้านบน ประมาณสัก3ชั้น พับลงมาแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้เป็นตัวใบตองนะคะ ตัวใบตองก็จะฉีกประมาณ เอาแค่2ข้อนิ้วก็พอนะคะ อันนี้ปูจะฉีกใหญ่เตรียมไว้นิดนึง ปูก็จะฉีกออกหน่อย เอาสักขนาดประมาณนี้ วางลงไปด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ เหมือนทำริบบิ้นเลย แล้วก็ไล่ลงมาเลยค่ะ ได้ประมาณนี้แล้ว ปูจะมาทำในส่วนของตัวลิ้นนะคะ อันนี้ปูจะพับด้านในเป็นแบบ 1 2 ลงมาแบบนี้ 3 4 ลงมาแบบนี้ พับซ้ายขวาลงมาเลยค่ะ แล้วก็ตัดออกไป ใช้2อันนะคะ ใช้2อัน เอามาพับ เฉียง 1 2 1 2 ลงมาแบบนี้ แล้วก็วางตรงกลางได้เลยค่ะ แบบนี้ ใช้2อันนะคะ ทีนี้เราก็เอา1ตัวมาวาง ตรงนี้ แล้วก็ยึดค่ะ อีกอันนึงวางประกบแบบนี้นะคะ ได้ประมาณ3ชั้นแล้วปูก็จะแซมเป็นตัวริบบิ้นนะคะ สีเหลือง เอาสัก3ชั้นนะคะ ได้สัก3ชั้นแล้วเราก็ ใช้ใบตองนะคะ ต่อได้เลย เอาขนาดประมาณนี้พอนะคะ แล้วเราก็ตัดด้านล่างออก จะได้แบบนี้ เราดัดจะได้ลักษณะนี้ เพิ่มเติม ตัวพลอยนะคะ ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลย เราจะใช้เป็นตัวโฟมค่ะ อันนี้จะเป็นโฟมขนาดเล็กนะคะ ขนาดประมาณนี้ นะคะ วัดขนาดเอาตามที่เราต้องการได้เลย กูจะใช้เป็นตัวใบตองที่มีขนาดความยาวสามารถอ้อมตัวโฟมได้นะคะ เพราะเราจะเอามาอ้อมไว้แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ใช้เป็นตัวตะปูเข็มนะคะ ยึด ตรงนี้ปูก็จะตัดทิ้ง เอาแค่พอปิดได้นะคะ ประมาณนี้ วิธีการติดก็คือวางลงไปก่อนเลย อันแรก แล้วก็ ทับ ตัวใบตองก็พับลงไปแบบนี้ นะคะ ติดได้เลย กูจะเพิ่มเติมตัวฐานด้วย ตัวนี้ สังวานผ้านะคะ ใช้ ได้แบบนี้ เสร็จแล้ว ตัวนี้เราเหลือเยอะ เราก็ตัดออกแต่เหลือไว้นิดเดียวนะคะ เอาแค่พอเราเสียบได้ ปูก็จะเอาเสียบลงไปตรงกลาง ตรงกลางแบบนี้เลย วิธีแต่งดอกไม้นะคะ เราก็เอาตัวดอกไม้ มาติดรอบได้เลยนะคะ ใช้เป็นตัวเข็มหมุดค่ะ ยึดได้เลย ยึดรอบเลยนะคะ อย่าลืมใส่ตาด้านบนนะคะ ก็เสียบลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นาคน้อยขอพรของเรา ไว้เป็นแนวทางนะคะ ประยุกต์ปรับใช้เอานะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ